ชุดละยี่สิบห้าบาทครับ
น่ากิน หนูเอาขนมจีบกล่องหนึ่งค่ะ
ขนมจีบเนาะ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดกล่องหนึ่ง
เอาแยกน้ำจิ้มนะครับ
ค่ะ หนูเคยมาซื้อแล้วรอบนึงน้ำจิ้มอร่อยมากเลย
<laughs>
<laughs> แล้วหนูก็มา มาเวลาเดิมไม่เห็นสักที
ครับ บางทีก็มาเที่ยงบางทีก็มาก่อนเที่ยงครับไม่แน่นอน
อ๋อ พี่เป็นคนที่ไหนอะคะ
บุรีรัมย์ครับ
อ๋อ บุรีรัมย์ น้ำจิ้มอร่อยนะคะ แล้วเขาก็จะให้แคบหมูด้วย
ครับ
ให้เยอะมากเลยอ่ะ ยี่สิบบาท กล่องเท่าไหร่นะคะ
กล่องละยี่สิบห้าบาท
ปกติจะมาขายตรงนี้ตอนช่วงกี่โมงคะเนี่ย
เที่ยงครับ เที่ยงถึงประมาณบ่ายสองกว่า
อ๋อ เที่ยงถึงบ่ายสองนะคะ ใครที่อยู่แถวนี้ก็เรียนเชิญมาได้นะคะ เนี่ยจะก่อนจะถึงตลาดโรงสีนะคะ
ๆหน้าโรงจำนำ
เออ หน้าโรงจำนำนี่ มาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ หน้าโรงจำนำบางบัว ของหนูเท่าไหร่คะ ค่ะ นี่ทุกคนดูห้าสิบบาท มีแคบหมูเดี๋ยวเราจะไปกินที่บ้านกันนะคะ เดี๋ยวปอยจะพาไปกินอยู่บ้าน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ดูพี่เขาขายไปเพลินๆ ชุดละยี่สิบห้าบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลูกค้าก็จะเข้าตลอด อืม ไปเดี๋ยวปอยพาไปซิมอยู่บ้านค่ะ โอ้ยแบตกะสิเบิดค่ะ เดี๋ยวปอยจิฟ้าวมาซิมให้เบิ่งนะคะ นี่ ขนมจีบอันนี้นะคะ ชุดละ ยี่สิบห้าบาทค่ะ นี่ นี่น้ำจิ้มแบบให้มาเต็มเต็มถุงแบบนี้เลย นี่ ยี่สิบห้าบาท ได้โคตรหลายเลยค่ะ มาเบิง น้ำจิ้มนี่มันสิบ่แม่นน้ำจิ้มเปรี้ยวที่ทุกคนเคยกินกันนะคะ อืม นี่ มาแล้วเหรอคะคุณชาย คุณชายมานั่งตรงนี้ อ่ะราดน้ำจิ้มค่ะ นี่ ราดไปเลยอู้ อู้น้ำจิ้มให้มาโคตรหลายเลย ให้มาเยอะมากแล้วก็แคบหมู แต่จะเพิ่งหมดนะคะเดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะ แคบหมูนี่กับแบบถุงมันง่ายเลยเนี่ยความจริงในถุงนี้คือสิบบาทเลยเด้ นี่แคบหมูอีก อุ๊ยมีเกี๊ยวผสมมาน้ำค่ะ กรอบมาก อืม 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 แห้งมา
นั่งไม่ได้หมูสับ
ให้เขาปัดออกสิเขาทำไมนั่งได้ล่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอด
แกมันไม่น่ากินเหมือนเขาไง
อืมแกน่ากินมันก็เลยกัดแกเหรอ
แบบนี้ก็เลย อืม
อืมก๋วยเตี๋ยวหลอด น้ำจิ้มน่าจะคือกันค่ะ อืม เบิ่งน้ำจิ้ม โอ้โห เข้มข้นมาก อือหือ อร่อยอ่ะกล่องละยี่สิบห้าบาทเอง
ที่ไหน
มันเป็นรถมอไซค์อ่ะ เขาเห็นปุ๊บเขาว่าเคยซื้อกินอยู่ครั้งหนึ่งแล้วเขาจะกลับไปถ่ายคลิปเขาว่ามันอร่อย เวลาปอยกินอีหยังเราปอยแซ่บอ่ะปอยซื้อมาเราแซ่บว่าสิกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อถ่ายคลิป เขาก็กลับไปตลอดแล้วเขาไม่เคยเจอเลยเนี่ยเขาเจอไว้นะเขาก็เลยจอดแล้วเขาก็หยิบกล้องมาถ่ายเลย อ่ะนี่มีซ่อมแล้ว อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดให้เบิ่งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดใส่สิเป็นใส่ อืมถั่วงอกค่ะ อืม มีเกี๊ยวด้วยนะ อืม ทานได้อ่ะ แคบหมูอ่ะมีความแซ่บนะ กรอบมาก อร่อยไหม อันนี้คือเขาแถมมานะนะ
อืม
เขาแถม
อืม
ทุกกล่อง อีกถุงหนึ่ง มีเครื่องปรุงมาให้อีกต่างหาก มีมาให้อีกถุงนึงขนาดถุงนี้ยังใส่บบุดเลยนะคะ อะไร ทำเสียงกรอบให้ เอฟ ซี ฟังเหรอ อ่ะ มันเป็นถั่วงอกแล้วก็มีไส้บ่รู้ไส้อิหยังนะคะปอยก็บ่รู้คือกันนี่ ราดน้ำจิ้มไปจุกๆแบบนี้นะคะ อืม ขนมจีบอร่อยกว่า ชอบขนมจีบมากกว่า
เราใส่ซอสซะเยอะเลย
ชอบ ใส่ช้อนเยอะแม่อร่อยเหรอ มันเข้มข้นไปเหรอ
ผมไม่ชอบกินซอส
เออเออ มดแดงกัด
แล้วใส่สูตรอะไรเนี่ย
ไม่สีชมพูไง
เปิด
มันสีชมพูไงมีความรักไง
มันเดินมาแล้ว
ไปหมดแล้ว
หมดขึ้นคอ